คู่นี้ ขอให้ทั้งคู่ครับ ลองเรียนรู้เปิดใจซึ่งกันและกัน และเป็นคู่รักกันอย่างนี้ตลอดไป ขอบคุณทั้งคู่นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวส่งการ์ดงานแต่งนะครับ เดี๋ยวส่งการ์ดงานแต่งนะครับ
느린 웃음 더 느린 걸음으로 걷자 두 손 꼭 잡고 끝이 보이지
ความคิดของอีกฝ่ายได้ อยากจะรู้อะไรจะรู้อะไรมากที่สุด
รหัสเข้าแอปธนาคาร
เรานี่มิจฉาชีพเหมือนกันนะ
ใช่
เราไม่ใช่ของไบร์ทนะของไม่ใช่ของวินนะของพ่อด้วย
ครับผม ไม่เอาหมดเลยเหรอ
เออ
โอ้บ้านเนี่ยขจรไม่เหลือ
เออเองโกงแบ่งแบ่งด้วยนะ
โอ้โห มันอืดมากเลยครับผม เสียใบครับ
แค่อยากอยากจะโชว์ให้เห็นว่า เหมือนความรักมันก็ ความรักมันมีหลากหลายรูปแบบมันมันมันไม่มีเขาเรียกอะไรมันไม่มีคำจำกัดความว่าแบบ ต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากอันนี้ก็เป็นความรักของผู้ชายสองคนที่แบบ เจอกันแล้วก็รักกันก็เป็นอีกมุมหนึ่งของความรัก
느린 걸음 항상 늘 이렇게 yeah. We going slow motion slow motion yeah.
Yeah, yeah. 너를 생각해 하루 종일. I'm addicted to your love for real. 누가 뭐라 해도 난 맘이 더 babe. 우리 둘만의 성 내게 기대도 돼.
Yeah, we a butterfly 함께 좋아하는 너머 빛바랜 꿈속으로 Together 우주 멀리 All day 가자 long day 믿어 내 옆에 기대 나 어디 안 가 걱정 마 믿고 닿지 못해도 작은 힘을 모아서 버텨왔어. 아름다운 너 느린 웃음 더 느린 걸음으로 걷자 두 손 꼭 잡고 끝이 보이지 않게 느린 구름 항상 늘 이렇게 yeah. We go slow motion slow motion. Slow motion, baby, slow motion, yeah.
ใครของใครครับไปดูแลตัวเองเยอะๆครับ
ที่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 วินไปร้องเพลงด้วยความเป็นพี่ เป็นห่วงน้องมาก มีคนเห็นปะ ช่วยน้องร้องเพลง
ทุกงานนะครับผม
ปกติครับ
เรียกว่าทุกงานดีกว่าลืมเนี่ย
느린 웃음 더 느린 걸음으로 걷자 두 손 꼭 잡고 끝이 보이지 않게 느린 걸음 항상 늘 이렇게 yeah, yeah. We going slow motion slow motion yeah. 마음의 준비를 해 yeah. 생각날 때마다 기도해 yeah. 갈 길이 머니까 우린 빛이 없어 보이니까 줄이 yeah. 나는 원해 deep talk 깊어지자 we talk 앞으로 향해 big jump 이거 봐 나를 믿어도
เสื้อผ้า
ไม่งั้นเดี๋ยวโป๊
โอ๊ย
ไม่เราต้องเราต้องรักษาความอุ่นของร่างกาย
อ่าไม่อยากให้ใคร
ไม่มีเสื้อผ้าเหรอ
ผมไม่ได้ไม่บอกนี่
ไม่มี เออเขาให้เสื้อผ้าเราเวลาเล่นน้ำหรือว่าเออไม่อยากให้ใครเห็นเรือนร่างนั่นเอง
รองเท้ารองเท้าจะได้ ไม่โดนอะไรบาด
ไม่เสื้อผ้ากับรองเท้าคนละชิ้นกันนะ
งั้นเปลี่ยนเป็นรองเท้า
อ่ารองเท้า ก็คือพี่วินใส่รองเท้าอย่างเดียวไม่ได้ใส่เสื้อผ้าด้วย
รองเท้าสำคัญกว่า
ก็คือวันพีซไปเลยพี่วินใส่แค่รองเท้าอย่างอื่น
เป็นบูทข้อยาวถึงนี่
โอ้
จะได้มีคลิปหน่อย
อ่า
Yeah, yeah. We going slow motion, slow motion, yeah.
Yeah, yeah. 너를 생각해 하루 종일. I'm addicted to your love for real. 누가 뭐라 해도 난 맘이 더줘 babe. 우리 둘만의 성 내게 기대도 돼.
Yeah, we a butterfly 함께 저 하늘 넘어 빛바랜 꿈속으로 Together 우주 멀리 All day 가자 long day 믿어 내 옆에 기대 나 어디 안 가 걱정 마 믿고 참지 못해도 작은 힘을 모아서 버텨왔어. 아름다운 너 느린 웃음 더 느린 걸음으로 걷자 두 손 꼭 잡고 끝이 보이지 않게 느린 걸음 항상
ยิ้มแป้นเลย อ่ะถือว่าวินชนอยู่วินชนอยู่โอเคมา ลาทุกคนไปพร้อมกับรอยยิ้มของวินในวันนี้นะครับ อ่ะวินกินหน่อย
ชื่อแถมมีประโยชน์พี่วินกินอยู่
Slow motion baby slow motion yeah
พี่บอย
พี่ไบร์ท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 
พี่ไบร์ท
ได้ยินไหมเนี่ย Slow motion yeah.
มีใครชอบผมบ้างไหม
<laughs> ยากว่ะ
ผมไง
เอออ่า ได้แล้วเราอ่ะ
ไม่อยากเป็นคนในงานแต่อยากเป็นคนในใจ
โอ้ เขามีคนในใจอยู่แล้วค่ะ
อืม
ก็คืออะไรคุณกระต่ายเปล่า
ไม่น่าใช่
เอ้ยเอ้ย อ่าอุ้ยมีคนบอกให้แต่งชุดกระต่ายด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะ ตุ๊กตาเป็นไงอ่ะเป็นแบบว่า
ถามวินดูตุ๊กตายต้องเป็นเป็นไหน
ต้องมีฟันคู่
เออ
นะ
마음의 준비를 해 yeah. 생각날 때마다 기도해 yeah. 갈 길이 머니까 우린 빛이 없어 보이니까 줄이 yeah. 나는 wanna deep talk 깊어지자 we talk 앞으로 향해 big jump 이거 봐 나를
ถูกใจสุดไหมสีนี้
ใจสุดครับใจสุดเขารู้ด้วยว่าเป็นรุ่นที่ผมอยากได้
รู้ใจ
เป็น Porsche ครับ
우린 서로의 의미를 알고 있어. 사랑스러운 너 느린
และอย่างวินอย่างวินมีมีเลี้ยงสัตว์เลี้ยงด้วย
ผมนะผมเลี้ยงผมเลี้ยงแมวครับ
เลี้ยงแมว
แมวแบล็กดอ
อ่าโอเคครับผม
보이지 않게 느린 걸음 항상 늘 이렇게 yeah. We going slow motion slow motion yeah.
Yeah, yeah. 너를 생각해 하루 종일. I'm addicted to your love for real. 누가 뭐라 해도 난 맘이 더 줘 babe. 우리 둘만의 성 내게 기대도 돼.
Yeah, we a butterfly.
อู้ถ้าไม่ได้เจอขนาดนี้คิดถึงกันปะ
ครับก็ทำงานด้วยกันทุกวันเลยครับทำงานด้วยกันทุกวันเลยครับ
ทำงานด้วยกันทุกวัน
믿어 내 옆에 기대 나 어디 안 가 걱정 마 make up. 참지 못해도 작은 힘을 모아서 버텨왔어. 아름다운 너 느린 웃음 더 느린 걸음으로 걷자 두 손 꼭 잡고 끝이 보이지 않게 느린 구름
เรียบร้อยแล้วตลาดวายผมก็เดินครับผม
ยังไงคะแล้วถ้าถ้าเขาไม่ติดไลน์มารับเราจะโกรธเขาไหม
ต้องต้องรับต้องรับ
Slow motion, baby, slow motion, yeah. Slow motion, baby, slow motion, yeah.